อันนี้ผมจะมาอุ่นตัวของ ชาบูนะครับ หรือสุกี้ที่เรา ทำเอาไว้แล้วก็คือแบบเหมือนแบบเราเอานำออกมาจากตู้เย็นใช่ปะ นะครับ เราก็ ใช้ตัวของเตาแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นหม้อที่สามารถใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ หรือเตา induction นะครับ เราก็กดเปิดนะครับ เราจะเลือกซุปนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเปรียบเสมือนซุปละกัน ซุปมันจะอยู่ที่ อุณหมันจะให้กำลังไฟที่พัน ผมตีว่าไอ้ตัวเลขนี้คือพันเก้าร้อยวัตต์ละกัน นะครับ มันจะ พอถ้าถ้าเรากดซุปตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถเปิดหรือเร่งอะไรได้ เพราะว่ามันจะบังคับไปที่พันเก้าเลยนะครับ อันนี้มันออกมาแล้วมันเย็น และในโหมดของพวกนี้มันก็จะมีโหมดที่เป็น กาต้มน้ำ นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเรามาดูว่ากาครับ ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นกาต้มน้ำ สองพันสอง นะครับ เราไม่สามารถปรับได้ นะครับ อันนี้ คราวที่แล้วก็คือโหมดฝั่งนี้นะครับ คราวนี้คือโหมดฝั่งนี้ด้านข้างบนก็คือเป็นซุปกับต้มน้ำ นะครับ สองพันสอง ก็คือถือว่าไฟแรงนะ เพราะว่าต้องการต้มน้ำเดือดนะครับ อันนี้ก็อาจจะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของแบบ ต้มน้ำนะครับ มันก็ทำให้ น้ำเดือด ไวขึ้น แต่ว่าอันเนี้ย มันมาจากจุดที่เป็นความเย็นนะ อันเนี้ยมันเป็นความเย็นนะครับ เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเป็นความร้อน แต่มันต้องใช้เวลานิดนึง แต่ผมว่ามันใช้เวลาไม่นาน มันก็สะดวกสำหรับคนที่ มีพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็อยู่เช่นในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้เตาแก๊สได้นะครับ เตาอินทัอินดัก <coughs> induction เนี่ยของ AJ เนี่ยนะครับ เครื่องครัว AJ เนี่ยครบครันคุ้มค่า confirm แน่ๆนะครับ มันตอบโจทย์ในสิ่งที่ อ่า เรื่องเรื่องของเตา induction เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับ ไลฟ์สไตล์คนที่อยู่ตามคอนโดอพาร์ตเมนต์ แล้วที่ที่คือถ้าคุณจะหาเตาแก๊สเนี่ยแน่นอนนะครับ คุณต้องไปซื้อถังแก๊ส ถังแก๊สใบหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาท ลูกหนึ่ง สองพัน กว่าบาท ซื้อเตาแก๊สไม่พอ คุณก็ต้องไปซื้อ ถังแก๊สด้วย ถังแก๊สอะคุณต้องซื้อนะ ซื้อทั้งถังนะ ซื้อก่อนเลยหนึ่งถัง ถังพร้อมแก๊สนั่นแหละครับ ซื้อทั้งถังเลย นะครับ ก็เสียโอ้ยก็หลัก ถ้ารวมๆแล้วทั้งอุปกรณ์นู่นนี่นั่นก็ราวๆสัก สามสี่พันอ่ะ เพราะว่าถังใบหนึ่งสิบห้าลิตรอ่ะ ก็ลูกใบหนึ่งก็เป็นพันถึงสองพันนะ ถังแบบถังเหล็กอ่ะ หรือถ้าคุณเอาคุณไปเอาถังปิกนิกก็หลายร้อยอยู่ นะครับ แต่ซื้อครั้งแรกอะแพง นะครับ แล้วพอแก๊สหมดอะคุณก็ค่อยเอาถังปิกนิกกับเขา แต่มันก็เสียเวลาอีกถูกปะถ้าคุณซื้อเตา induction มาตัวเดียวเสียบปลั๊กใช้ได้เลย นะครับ แค่คุณไปหาอุปกรณ์หม้อ หรือกระทะที่มันสามารถใช้เตา induction ได้เนี่ย แค่นี้เองนะครับ คุณก็ใช้ได้เลย อันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ ไอ้น้ำที่เกาะอยู่ข้างหม้อเริ่มหายไป นะครับ อันนี้ผมใช้โหมดที่เป็นแบบต้มน้ำนะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนตรงนี้เป็นเป็นน้ำเปล่าละกัน ก็คือใช้อยู่ สองพันสองร้อย นะครับ ความแรงของมัน ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะ เมื่อกี้จากการที่อัดครั้งแรกตอนนี้ อยู่ประมาณห้านาทีก็คือทีแรกปรับเป็นซุปก่อน ถูกไหมครับ อันนี้สี่นาทีกว่า อันนี้ก็เป็น แบบน้ำ water นะครับ คือเหมือนกับใช้กาต้มน้ำ กาต้มน้ำก็เหมือนกันที่คุณจะไปเลือกใช้ก็ต้องเตาต้มน้ำที่สามารถใช้กับเตา induction ได้เหมือนกันนะครับ ทุกอันที่คุณจะใช้กับเตานี้ต้องใช้กับเตา induction ได้ ต้องมีหมายเหตุว่าใช้กับเตา induction ได้เท่านั้น หรือเตาถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือเตาแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm นะเดือดแล้วเห็นไหม นะครับ ใช้เวลา ห้านาทีจริงๆอ่ะมันน่าจะเร็วกว่านี้แหละ เพราะว่าถ้าน้ำในอุณหภูมิห้องเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่าองศา ว่าอุณหภูมิห้องประมาณเนี้ย แต่ว่าอันนี้ผมเอาเอามาจากตู้เย็น ซึ่งในตู้เย็นก็ต่ำ ประมาณสักสิบห้าถึงสิบองศา นะเดือดแล้ว ห้านาทีเท่านั้น นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการใช้งานฝั่งที่เป็นซุปกับ การต้มน้ำของ อ่าเตา induction ที่เป็นของยี่ห้อ AJ นะครับ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm นะครับ ถ้าจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง อิมินทีวี ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีรีวิวดีๆอย่างนี้มาสอนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ เป็นประจำทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ